จะได้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าให้เกิดอาภัพเลย
ใส่ทุกอันเลยลูก
เยอะ เอาดอกออกแต่คนออก ไอ้เบิ่ง ยัง มัวเท่าเลย ก็ไปขึ้นรถไฟ
นั่นนี่คือเหรียญลูก
เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่ขึ้นรถบ่หยังดอกขึ้นรถไฟก็ขึ้นรถ
รถไฟบ่ปลอดภัยดีว่า
ปลอดภัย
มันก็บ่ปลอดภัยคือเก่า
พ้นทุกข์พ้นกรรมพ้นเวร การเจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่าให้มี ปรารถนาเอา
อธิษฐานเอาในใจ
ต้องทุกวันนี้
เอาไว้ เดี๋ยว
เอาไม้เบิ่งเอา
เอาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาต่างหาก
เดี๋ยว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 
ตัวนี้ใส่นี่
เดี๋ยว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 
เคยดึงประมาณดองให้เจ็บเลย
เดี๋ยว
ตัวนี้เอาแค่นี้
ยาย สาธุจริตวานเมตตาปทันตาวิคิตจิตาปริตังพนันตุสักเกกาเมจรูเปกิริสิกรตเต จันทลิเกวิมาเนติเปรเตจกาเมตรุนาคาเน
ไม่ต้อง ตั้งตัวตรงๆตั้งตัวตรง
เคหะบัตุมิงเกเตภูมาจยันตุเตวะตระตละวิจเมงยักขขันตปนากาทิตันตาสันติเกยามนวัจนังสาธุเมสุนันโต
ๆนั่งตัวตรงๆเลย
ธัมมาสวนกาโลอายัมปตันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปตันตาธัมมา สวนกาโลอายัมปตันตา ปิโสนะโมพุทธายะอัปปมะจุปฏิวัตังอังคุสังติยะวิสุโสนะภะวะ พุทโธปจิตติเมธัมโมปจิตติเมสังโฆปจิตติเมสารพัดสิทธิ สาธุสาธุอุกาสะ ข้าพเจ้าขออาราธนาพระวิภัง พระพุทธเจ้า อันบังเกิดออกมาตั้งแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าอันบังเกิดออกมาตั้งแต่พระอรหันตาเจ้า ทั้ง 12,500 พระองค์อันเป็นมากแก้วกว่าเม็ดหินเม็ดทรายก็ดีทั้งสี่ในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ในพุทธเจ้าทีนี้ข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญคุณพระพุทธนั้นจงมาตั้งในดวงจิตแห่งตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเชิญคุณพระธรรมมาตั้งอยู่เหนือเกศแห่งตัวข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ารู้แจ้งแสงสว่างในพันธะทั้งห้า ขอขาเทินสาธุกาจะข้าพเจ้าจึงขออาราธนาหลวงปู่หลวงตาทุกๆองค์ผู้อยู่เขาวงกตเขาเขียวเขาคีรีเขาบรรพตเขาหิมาลัยและก็ภูเขาไฟเขาพระวิหารภูเขาพึ่งเขาพายก็ดีตลอดกระทั่งเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเรือนยง จากจังหวัด กาญเนาะมีหรือยังก็
เพชรบุรีครับ
จังหวัดกาญเหรอ
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
เพชรบุรีเนาะ มาจากเพชรบุรี และก็จาก
กำแพงเพชรครับ
โอ้กำแพงเพชร
กำแพงเพชร กำแพงเพชรเนาะ มาจาก บึงยังก่อน
อำเภอพยุ
อำเภอพยุเนาะศรีสะเกษพยุ โยมจึงได้กระทำข้าวดำข้าวแดงของอยู่ของกินขนมนมเนยต่างๆของต้มของข้าวผลไม้รากไม้ทุกชนิดเมื่อเจ้ากรรมนายเวรได้สังเวยแล้วจึงปล่อยกรรมทั้งหลายออกไปหมดกรรม กรรมตัวหนึ่งมันทำให้นอนสะดุ้งกลางคืนนอนสะดุ้งกลางวันก็ดีหรือกรรมเจ็บหัวเจ็บตีนเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเนื้อเจ็บกาย กรรมนอน กรรมไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ถอดถอนออกไปหมด นะให้เหลือแต่พระอนามัยสูงส่ง หลายที่กระจัดกระจายอยู่นะโยม พระเคราะห์ผูกหนึ่งก็คือผ้าผ่าภูมิบ้านโยม หรือภูมิเรือนของโยมทั้ง8ทิศทั้งหมดไม่ทิศทิศนะโยมนะทิศล่างและทิศบน พุทโธกูแก้กูตาตาโบกูแก้กูตากระจายนะจงโตนายบัดนี้ ถ้ามันผ่าถึงคนก็ตายนะโยม จะแล้วก็ถอดแล้วก็ทำลายทิ้งอย่าให้มันเกิด แล้วพระเคราะห์ต่อไปถ้าเขาฝังบ้านโยมนั้น โยมไม่ได้เห็นหน้าเมียหรอกหน้าพ่อหน้าแม่หน้าป้าหน้าลุงไปใครไปมันเลยตายดับนะ ถ้าฝังกลางบ้าน บ้านนั้นอยู่ไม่ได้เกิดอภัพอับจนตายขึ้นหนีไผหนีมันเท่านี้ ถ้าฝังข้อตัวนี้เขาจะทำโดยบาทร่าง7วัดนะโยมพ่อ ใบไถร่าง7หมู่บ้านนะ พุทโธเคลื่อนธัมโมเคลื่อนสังโฆเคลื่อนพุทโธถอดถอนธัมโมถอดถอนสังโฆถอดถอนนะถอดโมถอนถากระจายนะจงสูญหายบัดนี้ แล้วพอข้อต่อไปนี่หนักมากดินไทยมารักษาตัวโยมก็ไม่หายหรอก เป็น10 ล้านโกดล้านหมื่นล้านนับเงิน ไม่ต้นไม่ตัวเอามาถมเท่าภูเขาลากานี่ก็ตายลูกเดียวเลยพระเคราะห์ตัวนี้รุนแรงมาก หลวงตาท่านก็จะระงับดับเหตุพระเคราะห์พวกนี้อย่าให้เกิด ถ้าเกิดแล้วก็โยมก็ไม่ได้เป็นมนุษย์ ตาท่านก็จะระงับดับเหตุพระเคราะห์พวกนี้อย่าให้เกิดกับโยมฟังให้ดี มาแล้วให้รู้เรื่อง พระเคราะห์ตัวนี้เขาจะทำโดยไม่หาผีตายโหงเจ็ดป่าช้านะ เขาจะทำโดยสายสิญจน์นี่แหละ ตะปูตีลงศพเข้าท้องหนังเข้าท้องเนื้อเข้าท้องที่เนื้อกับหนังมันพองตัวโยมก็เลยป่วยลงท้องโยมก็ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปหาหมอมันก็ว่ามะเร็ง พุทโธเคลื่อนธัมโมเคลื่อนสังโฆเคลื่อนพุทโธถอดถอนธัมโมถอดถอนสังโฆถอดถอนนะถอดโมถอนตากระจายนะจงสูญหายบัดนี้แล้วพอข้อต่อไป ถ้าโยมเหยียบถือก็ป่วยลงทันทีก็เป็นบา เป็นโรคจิตไปเลย พูดคนเดียววันอย่างค่ำทั้งนั้น ไปรักษากับหมอมันไม่ใช่เรื่องหมอ จะรักษาหาย แล้วพอข้อต่อไปตัวนี้ตกนรกทั้งเป็นนะ ฟังให้ดี ก็คือผัวด่าเมียเมียด่าผัว ด่าพี่ด่าน้องป่าลุงสูงต่ำพ่อใหญ่ไม่ใหญ่ ถ้ามันกูกได้เข้าโรงพยาบาลทันทีเลยใครไปเยี่ยมไม่รู้หรอก ถ้าเขาจะเอากลับสวรรค์กลับนรกไปว่า ถ้าบุญมีก็ได้ไปสวรรค์บุญไม่มีก็ไปตกนรกหมกไหม มันเป็นอย่างนั้น นี่นะสำคัญมากหรือโยมอะไรจับอย่างนี้ ถ้าชนะเขาโยมก็หมดเงินแสนเงินหมื่นเงินพันนะ ถ้าแพ้เขานี่โยมไม่เหลืออะไรเลย โยมผู้ชาย พอที่อยู่กลาง แกฝันเห็น คนตายเยอะ พอฝันเห็นแกไม่ทำบุญให้ก็เลยโดนแกทันทีเลย แกก็เลย หักนะก็ไปเลยแหละ ถือว่า หรือโยมฝันเห็นคนที่ล้มหายตายที่จากไป เป็นพ่อเป็นแม่ป้าลุงสูงต่ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ทวดตาทวดหรือหมู่คณะทั้งหลายนี่ ถ้าฝันต่อกัน 2-3 คืนนั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรเขาทวงหนี้ เขาอยากให้โยมนั้นสร้างกุศลสร้างบุญให้เขา ถ้าโยมสร้างแล้วโยมจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะจะไม่เป็นไรนะจะไม่ได้เสียเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านดูนะพาใส่บาตรหยาดน้ำให้เขาเด้อว่าไทยนี่ว่าได้ไหนนั่งเลยโดนได้ลูกเลย พุทโธเคลื่อนครับ อลิงกาเชื่อหนังก็เต่าชิงเตอชิวตรงครับอังโงเยี่ยปอลง บองไรเยี่ยเฮียตังเจียว องเกาซัวจริงหนึ่งโอ้ บ่ได้หรอก โยมเอ้ย โยมผู้ชายอ่ะ ตาบาอะไรเบียกมา บอกหลวงปู่สิ ไปทำอะไรผิดมา อยู่กลาง พออยู่กลางไปทำอะไรผิดมา
ทำอะไรผิดมา
โอเคไม่ได้
ฟังนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อาเจียงเก่าพ่อนางพ่อลีอยู่ว่าอะไรอ่ะ ลือรู้ไหมว่าอากงอ่ะพกยังไงอ่ะตาลือว่า ทำไมเวลาทำอะไรอ่ะลือไม่ สงสารอากงเหรอ หรือเกิดในก็ ต้นดูหรือต้นไม้อ่ะ
เอาขอโทษ
ลือไม่รู้เลยว่าอากงอ่ะสั่งไว้ยังไง ฮะ สั่งว่ายังไงให้ลูกทำยังไง
ผมลืมแล้วขอโทษ ก็รับเอาสิ
ด้วย
บอกพ่อขอโทษ
อืม
ขอโทษ
ขอโทษอากง
ขอโทษอากง
ไม่ขอโทษ
ผมผิดแล้วผมขอโทษ ผมยอมผิดขอโทษอย่าลงโทษผมเลยขอให้ผมหลุดพ้นจากกรรมนั้นๆโดยเถิน
เจติยันตุพุทธายันตังสมายันตัง สัง กับ ดาวลงชิงเตอชิวตรงหังยิงเก่าว่าอนังกังกังเขาโยเขียงเขา
ก็บอก มีคำพูดขอโทษขอขมาเขา
อู้ เมาแล้วมัน โอ้เคยกินเหล้าเมาอยู่ว่าเท่านี้
เคยกินเลิกมาสัก20-30 ปีแล้วครับ
เออ
เคยกิน
เคยกินแต่เลิกมาแล้วเลิกแล้ว
เลิกมา20 ปีแล้ว
ตอนนั้น เมาเหล้าว่าบ่ฮู้เรื่องเลย
คนกินเราว่าหูเรื่องดอก
คันเมาแล้วก็ผู้ใดก็คือกันแหละ
เขาก็มีคำพูดหน่อยสิ
น้องสาวเจ้าตายหรือลูกเจ้าตาย
น้องสาวตายหรือลูก
ถามเมืองนั่ง
ถามพ่อ
ถามเมืองคู่
สาวตายหรือลูก
หรือลูกตาย
พ่อ น้องสาวหรือลูกตาย
ฮะ
น้องสาวหรือลูกตาย
น้องสาว
น้องสาว
น้องสาวน้องสาว
ใคร
ของพ่อเนี่ย
น้องสาว
น้องสาว
เห็นน้องสาวมานะ
น้องสาวตามมาแล้วเนี่ยน้องสาวตาม
ตา
เขาเห็นน้องสาวมา
น้องสาว
เขาตามมาเนาะ
เขาตามมา
เจติยัน
ไม่รู้ว่าน้องไม่รู้ว่าพี่
มีผู้ชายคนหนึ่งมาด้วยมีพี่เขาด้วย
พ่อ
ไม่พี่เพิ่นหรือน้องเพิ่น
มีผู้ชายคนหนึ่งมาด้วย
เป็นพี่หรือเป็นน้อง
มาเรีย
ตามมาผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงเขาตาม
เออ
ผู้หญิงคนผู้ชายคน
มา
เป็นพี่หรือเป็นน้อง
เป็นพี่ของพ่อหรือเป็นน้องของพ่อ
เป็นพี่หรือเป็นน้องของพ่อ
ไม่มี
หรือเป็นพ่อ
น่าจะเป็นทวด
อ๋อเป็นทวด
อ๋อ
อาจจะเป็นน้องของพ่อ
น้องของพ่อ
มันมาทั้งแม่หญิงทั้งผู้ชาย
อ๋อ
ผู้หญิงผู้ชาย
ก็
บ่แม่นมาดูถูกเราเด้อ
ครับ
บอกให้เราหูแน่เราเขามาขอกองบุญน้ำเรา
อืม
ก็
เขามาขอกองบุญกองกุศลด้วยนะพ่อ
ขอให้
เจติยันตุ
อยู่ดีสุขสบายจะทำกองบุญให้ก็ขอก็บอกเขาไงดี
บักลา บักลา
ก็
น้องมึงตายหรือหยัง หรือลูกเขาก็มาขอกองบุญน้ำเด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวครับจึงเท่าเจ้านังคอลีโจจี้ติวจิงเธอยิ่งกังอาเจียลังเฮาโลโอ้ นางเอ้ยโตที่ใดเป็นไงเด้อลูกหละ
สาธ
สาธุ
ุ ขอให้ได้สมความ
นี่ดอกบัวมันขึ้นวิทย์
พรปาก
อืมโอ้สาธุสาธุ
โตดี งาม ได้แน่นอนลูก
ได้แน่นอน
บ่ต้องห่วงเลย
เออ เออ ขนลุกเลยเลยครับ
ดอกบัวเธอนี่บานสะพรั่งเลย
อืม อืมอืม
บานดีด้วย
ครับสาธุสาธุ
ขอให้ได้สมพร
ถือว่า
สาธุขอให้
ปาก
บุญนี่มันนี่
ได้ อืม
จะไม่ลืมเธอหลวงตาเลย
จะไม่ลืมหลวงตาเลย
ดอกบัวมันบิดโตมัน
ได้
แต่จริงๆมันก็จะอยู่ในตรงในอย่างนี้มัน
หลวงปู่ให้ได้ สาธ
ครับ
บิดขึ้นหมุดเลย
ขอให้เจริญเจริญไปข้างหน้า
อเตเตนังคังกะจะนะ
กิจการรุ่งเรือง
เขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกขอให้แม่นี่พูดความดีๆหน่อย
ขอให้แม่พูดนี่ ครับผม
กลัวถ้าพลาดก็พลาดเพราะแม่เอง
ครับผม
ถ้าแม่พูดดีนี่หนูคนนี้จะได้เป็นใหญ่เป็นโตเลย
ครับผม
นะดีไม่ดีได้เป็นระดับชาติไม่รู้นะ
พูดในสิ่งที่มันเป็นมงคล
ครับ
ดอกบัว
อืม
จัตตาเตนะดอกบัวเขาดีมากเลย
ดอกบัวดีมาก
มันขึ้น นิดหนามหมดเลย
ครับ
ให้เจริญได้
กำลังพุ่ง
กำลังพุ่ง
ให้ดีให้ได้ดี
กำลังพุ่ง
เจติ
จะไม่ลืม
เจตติกรรมหลายเดินขึ้นขาดนับปาเต็นผู้เว่าคู่เถาผู้ตังลงผู้อยู่ของเขตกรรมบรรทับใหญ่ลังกาคู่ประกันตะปาลงลงวันหนึ่งคุณ กับคุณแก้วฐานทำผลทุกอย่างเวทมันตกด้านหันติวทนกระดานตามคลองขอมีมนต์ขับนอโพธิญาณกาขอมีมนต์คู่กบคู่เข่าพญาทำตนพอมนต์เกตแก้วหลวงตาเถ่าทรงให้ทรงถึงอาเม ครับมันแรงหลายแต่มันปลือยายมา เป็นจังไรหลวงตาเมื่อทำโอ้ มานี้ก็มาลี มาทุกตองแล้ว ทำสิ่งดีให้มันเกิดผลเกิดประโยชน์เถิด จะเกิดผลแก่โยมเอง
ยกมือสาธุ
ทุกคนเราต่างๆมัน
ขอ อยากทำความดีอยู่ให้แต่
ถือสัจธรรม
อืม
หลวงตาบอก
ใจหลวงตา เราก็อยู่ที่
ลูกหลานจะทำตาม
พักสงฆ์กระจายดอนนี้แหละหลวงปู่ที ใจฉันเนาะอยู่โน่น อยู่เขาคิดกูดโน่นหลวงปู่ทวดเหยียดน้ำทะเลจืดนั่นแหละ
สาธุที่มาเยี่ยมลูกหลาน
สาธุสาธุอืม
ได้มาพูดกับโยมวันนี้ถือว่าบุญนะ
อืมสาธุ
สาธุได้
ถือว่า
สาธุ
มาดูแลได้มาเยี่ยม
บุญมากเลย
สาธุ
ลูกหลานได้ดูลูกหลาน
โยม
อืมหลวงปู่ทวด
อาเตเต
ลูกหลานพึ่งพา
มา
นังสังกจะอัป
อาศัย
อืม
มาเตติโมพุทธายะนะมาปะทะจงกำจัดนะมาปะทะจงกำจายทะจงละลาย เมงลังเจ้าตองหังกินตึงยุงดงกังเดากังเบากังบงเจียงตองเกาลุงยิงโตเกาโชโนหิงอิงกังทังมังเซงทงเซงยงลงเกาตัวหังอังอีอังอู
สาธุสาธุนะฮะ
อังมะอังละอังโยอังงออังเก่าอังคองโอ้ บอลองเราบอลองเราเยอะจังเอามา เกาเล็กมาเกาเลยว่าเดี๋ยวกันแม่เราเวทเวทไม่เสียเลย บิวกระมูวิวอะไรไม่ใช่เรื่องดีอมอมามิกาโมโอมามุกังโอมาโม โอมาโมอาโอมามาอาอีอามาอาอามาอาอูโอโมโอมะโอ มันอยากกลายเลย มันอยากกับเป็นครูเป็นคันเป็นคนดีคน งามเขา
สาธุ
มันเป็นคนดีเลย
ลองถามปู่ว่า
อืม
สาธุ
ลายไหมลาย นางงามมาก สวยมากดอกไม้โยม
โอ้ยอยากได้เป็นอยากเป็น
ดีมาก
คนดี
ประเสริฐมาก
นาย ไอ้มัน
ถือเอาเด้อลูกเด้อี
ตาแดงด
ถือธรรมะไว้ในใจ ลูกจะเจริญไปด้วยทรัพย์สินและเงินทองนะ ยศถาบรรดาศักดิ์จะหลั่งไหลมาเทมานะลูกนะตั้งใจเอาไว้นะ ทำดีนะอัฏฐกถามหาจักร ไอ้ก็เฮ็ดให้ลูกเด้อหลาเด้อ มันนั่งให้อยู่นะ โยมพอคือกันเด้อ ทั้งสองคนสามคนโยมพอก็ดี ไม่ยิ่งถึงผู้ชาย วันตโนยวันตมังวิจโยโหหิใจสุจยมังคะเลปาริกิตปัลลังเกเสเสตโบคะเลสัมเตเกสัพพุทธานภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะวินัสสมินตุเต ยะปโรโควินัสตุมาเตปตันตระโยสุขิติกายโยกงภวะอภิวันทันนสิริจนิจังอุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมังวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลัง ถ้าไปตลอดที่คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องหรอก โยมจะเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้อันนี้มันรู้หมด ขอให้โยมตั้งใจ เอาความจริงวัดความจริง ชีวิตเราจึงจะยั่งยืนนะ เราเอาธรรมะเข้าในใจเรา อย่าเอาไฟมาสุมอกตัวเองนะ มันจะร้อน มันจะเสียหลัก เอาน้ำแข็งเด้อมาตบ อย่าหอนด้วย <laughs> อย่าร้อนเด้ออย่าโมโหนะถ้าโมโหนี่มันก็ เสียหลักเลย นั่งนะดวงนั่งดี ตั้งใจเด้อลูกหลานเด้อ เอา มาไกลๆ
เถิบมาลูก
เจติจันตุพุทธยันตังธรรมยันตังสังฆยันตังมหาจักรังนะมังกังกาพุทธัสสะธรรมัสสะสังฆตัสสะนะอะนะอินะมะพุทธะนะโมพุทธายะสัตตโมนะนะจงระงับดับสารพัดทิศนะจงระงับดับสารพัดทิศนะจงระงับดับสารพัดทิศพุทโธจงฉลาดธัมโมจงฉลาดสังโฆจงฉลาดจงได้เป็นเจ้าคนนายคนนะอินะอนัมมะพุทธะนะโมพุทธายะ
สาธุ
ตอนนี้ต่อไป เป็น ผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
อืม
ผู้ชายครับ
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง
ชายคนหญิงคน
ผู้หญิงเป็นน้องสาวหรือเป็นพี่
ผู้หญิงก็มีแต่พี่สาวผมยังอยู่ครับ
ยังอยู่
มีนะ
ย่าหรือเปล่า
มี นะ
มีครับมี แต่ยังอยู่พี่สาวถัดจากผมเนี่ยยังอยู่
แต่มีผู้หญิงตายคนหนึ่ง
มีผู้หญิงตายคนหนึ่งใครอ่ะ
มีผู้หญิงตายคนหนึ่งย่า
ญาติ
ผู้หญิงตายคนหนึ่งเนี่ย
มีแน่นอน
ยังนึกไม่ออก แล้วมีสี่คนเนอะ
เออ เออไม่ในวงญาติ
ก็ไอ้คนสุดท้ายผู้ชายเนี่ยที่มันหายไปเลย
อ่า
มีอยู่คนหนึ่งแล้วผู้หญิงมีพี่สาวผู้หญิงคนเดียวผู้ชายสามคนพ่อ
ไฟ ดี ทำไปสนาม
แม่ผมเนี่ย
แล้วแม่เสียหรือยัง
ก็ได้หมดบ้าน
แม่
ครับ
แม่เสียหรือยัง
ครับ
แม่เสียแล้ว
เออนั่นแหละ
แต่สองมีแต่สองตัวแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละที่ตามมา
หลวงปู่รดน้ำมนต์นะครับ
แม่
นั่นแหละ
ผม
เขาตามรักษา
เขาตามรักษา
เวลาผมไปเที่ยวต่างจังหวัดก็จะรับแม่ไปเที่ยวไปเหนือไป ใต้ไปอะไรก็เอาแกไปด้วยตลอด
ใช่
ใช่
ถือว่าดวงดี
แม่จะเป็นแม่
อืม
ได้มาที่นี่ก็ ขอให้มีความสุขเด้อ ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุข
สาธุสา
โอ้ครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ
ขอให้พ้นทุกข์พ้นกรรมพ้นเวรต่างๆเจ็บแข้งเจ็บขาก็ให้หาย
สาธุ
อืม
ให้แข็งแรงเด้อโยมเด้อ
ครับ
ขอเจริญพร
เขางาม
เขาจะได้เลื่อนยศ
เขาจะได้เลื่อนยศต่อ
เขาจะได้สอบได้
เขาจะได้
กำลังจะจบม.6 คืนนี้เดือนสองเดือนเนี่ยครับ
เรื่องใครกัน
ดอกบัวงาม
ดีไม่เป็นไร
ครับ
อนุมนต์นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ดอกบัวงาม